ก่อนออกเดินทางมาชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับมีดเหน็บไม้คมแฝกแล้วก็แท่นตั้งโชว์ นะครับชุดนี้ นะครับมีเป็นเจ้าของเจ้าเดียวกันเลยนะครับสั่งยกชุด ดูกันชัดๆนะครับคลิปที่แล้ว เอฟ ซี บ่นไม่เห็น ใบมีดนะครับเป็นภาพนิ่งนะครับก็อาจจะไม่ทันได้เห็น นะครับก็เลยมาทำคลิปสั้นให้ดูกันอีกรอบหนึ่ง นะครับ เป็นไม้พยุงดำไฟนะครับแต่ว่าติดดำมากนะครับติดไฟนิดๆนะครับทั้งตัวด้ามและตัว ฝัก เราจะทำแน่นนะครับแต่ออกง่ายนิดเดียวตามสไตล์ นะครับมาชมใบนะครับเป็นใบขนาดเก้านิ้ว นะครับเป็นเหล็กผานไถของโปรตุเกส นะครับ ทรงนี้เรียกว่าทรงสุโขทัยนะครับ จะ ทำมาใกล้เคียงกับ ทรงกาลเกต นะครับซึ่งช่างเป็นคนออกแบบให้ ช่างที่ตีมีด ทำอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าช่างไม่ได้เป็นช่างทำมีดนะครับ แค่ประกอบแล้วก็เราออกแบบใบมีดส่งไปตามเตาต่างๆนะครับเพื่อให้ช่างได้ ทำตามแบบของเรา แท่นตั้งโชว์เป็นไม้มะเกลือนะครับ อันนี้เป็นคมแฝกนะครับก็เป็นไม้พยุง ดำไฟอีกเช่นกันนะครับแต่ แทบจะมองไม่เห็น สีแดงเลยนะครับ สีดำเกือบทั้งหมดนะครับมีอมแดงนิดๆนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับมีสีแดงออกนิดเดียว นะครับตัวด้าม ก็แกะลายกันลื่นนะครับเป็นลายกันลื่นแบบดิบๆนะครับ ในภาษาช่างเขาเรียกว่าลายดิบๆนะครับ ส่วนตัว ของคมแฝกนะครับก็แกะเป็นลาย เช็คเกอร์นะครับ ทั้งส่วนล่างและก็ส่วนปลาย นะครับก็ฝังเหรียญครุฑนะครับเหมือนกับท้ายมีด นะครับมีเจาะรู สำหรับร้อยเชือก นะครับมีการตกแต่ง เหมือนมีดทุกอย่างนะครับฝังลวดทองแดงฝังหมุดปลอดสนิม นะครับ เป็นงานสั่งทำทั้งหมดนะครับ ก็ต้องขอโทษลูกค้าที่สอบถามมากันด้วยนะครับ ขอฝากติดตามด้วยนะครับมนชัยคมในฝักขอบคุณทุกท่านครับ